มีอะไรเหรอแอมเบอร์ แกรี่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว เอ้ย ทอมแกรี่กลิ่นเหม็นมากเลย
Hey. Uh.
เราต้องทำอะไรสักอย่าง
Uh-huh. Hmm.
ทอมประดิษฐ์ลูกบอลดิสโก้ขึ้นมา
Ha ha.
นี่จะทำให้ร้านล้างรถของทิมเลิศขึ้นไปอีก ลองดูกันเถอะ
Hey. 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 Ah.
มาเริ่มปาร์ตี้กันเลย
Mm. Mm.
เธอคิดว่าแกรี่ควรมาลองใช่ไหมแอมเบอร์ แกรี่
Oh.
เราต้องคุยกับเขาแล้วล่ะ ไปกันเถอะ
Mm-hmm. Ha ha.
เขาจะไปไหนได้นะ
Ah. Uh.
เราจะตามหาเขาได้ยังไง
Ooh.
เดี๋ยวนะทอม แอมเบอร์มีอะไรจะให้
Mm. Oh. Mm. Hey. Ha ha. Hey. Hey.
เห็นไหมแกรี่ ทอมเป็นเพื่อนนายนะ
Mm-hmm.
เขาอยากให้นายมีความสุข พวกเขาเชื่อในตัวนายว่านายทำได้นะแกรี่
Mm.
พร้อมจะเต้นดิสโก้ล้างรถแล้วนะ
Ho ho. Mm. Ho.
มาสนุกกันดีกว่า
Ha. Ho ho.
ฮ่าฮ่าชอบใช่ไหมล่ะ ทอมดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
Oh.
ทอมทำอะไรหน่อยสิ สุดยอดเครื่องดูดฝุ่นเยี่ยมเลย
Hey.
เฮ้อเกือบไปแล้ว
Mm-hmm.
แอมเบอร์และแกรี่ที่น่าสงสารพวกเขาเปียกและหนาวสั่น
Uh.
นายทำให้พวกเขาอบอุ่นได้ไหมทอม
Mm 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 mm.
นายทำให้มันเป่าลมร้อนออกมาแทน
Mm-hmm.
เยี่ยม
Ha.
ว้าวแกรี่ไม่เคยดูสะอาดขนาดนี้มาก่อนเลย
Eh. Ha. Eh.
เหมือนใหม่เลย เอาละฉันคิดว่าพวกเราควรได้รับสิ่งนี้หลังจากที่ทำงานหนัก
Uh-huh. Oh.
ฮ่าฮ่าซุ่มซ่ามจริงๆแกรี่ กำลังเล่นสนุกอยู่เหรอ กำลังจะเอากล่องพลาสติกไปทิ้งถังขยะใช่ไหม
Hmm. Mm. Mm-hmm. Oh. Oh.
ขยะหกไปทั่วเลย มันไม่ได้เอามารีไซเคิลเลย
Oh.
ถังขยะมีสีแตกต่างกัน เพื่อช่วยให้เราแยกขยะสำหรับการรีไซเคิล
Hmm.
ทอมนายช่วยคิดสิ่งประดิษฐ์เพื่อช่วยเราแยกขยะหน่อยได้ไหม
Mm. Mm-hmm.
โอ้ใช่เลย
Eh.
แม่เหล็กจะช่วยแยกขยะ
Ha.
ไปลองดูกันเถอะ
Hmm.
ถังขยะสีฟ้าสำหรับขยะรีไซเคิล เช่นกระดาษพลาสติกและกระป๋อง
Ah.
มันสามารถนำมาผลิตซ้ำได้อีกครั้ง
Mm. Mm. Mm.
Hey, hey.
ถังขยะสีน้ำตาลสำหรับขยะในครัวและในสวน เช่น เศษผัก
Uh,
ดอกไม้ ต้นหญ้าและใบไม้
uh-huh. Mm-hmm.
ถังขยะสีเขียวสำหรับขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้
Mm. Uh-huh.
ทิ้งขวดพลาสติกลงถังสีอะไร ทำได้ดีมาก ทอม เจอรี่ เศษหญ้าและขวดพลาสติกควรทิ้งถังไหน
Uh-huh.
นั่นล่ะเจอรี่ ทำได้เยี่ยมมาก
Uh. Uh-huh.
ไม่ใช่นะ ทอม นายทิ้งถังผิดแล้ว
Oh.
ดีมากเจอรี่ นี่เป็นขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ มันต้องทิ้งลงถังเขียว จำไว้นะ
Uh-huh.
ทำได้ดีมากเลย ทั้งทอมและเจอรี่ วันนี้นายได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรีไซเคิล
Mm-hmm. Uh-huh.
แน่ใจนะว่าเก็บขยะบนชายหาดหมดแล้ว
Uh.
ไม่แน่ใจใช่ไหมล่ะ ดูข้างหน้าสิ
Eh? Mm. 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 Oh.
ทอม ขยะอยู่ไกลเกินแรงของแม่เหล็กหรือเปล่า ได้ช่วยสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่เพื่อช่วยเก็บขยะในทะเลได้ไหม
Mm.
ว้าว ไปเก็บขยะในทะเลด้วย water ski กันเถอะ
Uh-huh.
ว้าว สนุกมากเลยทุกคน
Ha ha! Uh-huh.
ทิ้งลงถังไหน ถุงขยะพลาสติกทิ้งลงถังขยะสีเขียวและขนมทิ้งลงถังขยะสีน้ำตาล ว้าวทำได้ดีมาก เวลาที่ทะเลและชายหาดสะอาดก็เล่นเซิร์ฟได้สนุกกว่าเดิมใช่ไหมจำไว้เสมอนะว่าการรีไซเคิลขยะเป็นวิธีที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันรักษาชายหาดให้สะอาดนะสวัสดีทอมกำลังทำอาหารเช้าอยู่เหรอทำเค้กใช่ไหม เด็กๆมีปัญหาอะไร เธอกำลังเล่นซ่อนแอบ แต่เธออยากจะบินได้งั้นเหรอ ทอมนายช่วยได้ไหม ว้าว เครื่องทำฟองสบู่ เยี่ยมไปเลย ไปลองข้างนอกกันเถอะ
Way! Ho ho ho!
ระวัง หวังว่าเธอจะไม่เป็นไรนะ
Whoa!
ระวัง โอ้ไม่หมากฝรั่ง ตอนนี้เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหนียวหนึบไปเลย เบบี้แล่นลงจอดลงบนหมากฝรั่งบนหลังคา ฉันหวังว่าจะเป็นฟองสบู่ที่ป้องกันหมากฝรั่งได้นะ เธอกลัวความสูง แต่เธอกำลังลอยอยู่นะ แค่กลิ้งไปตามอาคารและปล่อยให้ฟองลอยไป เอาเลย เบบี้ร็อกเก็ตจะอยู่ข้างๆเธอ ไม่ต้องกลัวนะ นั่นละเธอทำได้นะ
Hurrah!
ฉันจะช่วยนับหนึ่งถึงสามให้เธอกระโดดนะ
Woo!
หนึ่ง สอง สาม เกิดอะไรขึ้น
Mm. Ha.
ทอมกำลังช่วยนะ
Mm-hmm.
นี่คือใบพัดนะ ลองดูเลย ได้โปรดเถอะนะ
Oh. Oh.
นั่นละ
Ha ha.
เบบี้ เธออยากจะบินอีกครั้งไหม เธออยากให้เพื่อนเธอมาแจมด้วยเหรอ
Yay! Ha ha. Yay!
เราไปกันเถอะ ไปกินไอศกรีมเหรอทอม
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
ฉันมั่นใจว่านายอยากจะร่วมผจญภัยกับพวกเขาแน่ๆ
Uh-huh.
ว้าว ชุดอุปกรณ์สไปเดอร์
Yay! Mm.
ไปลองกันเถอะ
Mm. Uh-huh. Whiz boop!
กระโดดได้เยี่ยมมากเลย กระเด้งบนใยแมงมุมก็ได้เหรอ เจ๋งไปเลย
Huh.
ตีลังกากลับหลังได้ด้วย
Oh.
ทอมไม่ต้องอาย กระโดดกลับหลังเลย
Yay!
La la la, la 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 la.
เดี๋ยวก่อน เบบี้อยู่ไหน
Oh.
โอ้ไม่ เขาออกมาไม่ได้ ทอมทำอะไรสักอย่าง
Hmm. Mm. Hey.
ชุดท่อน้ำ เร็วใช้มันเลย
Mm-hmm.
ระวังนะ เบบี้อาจจะตกลงไป เบบี้จะตกลงมาแล้ว รีบหน่อยทอม
อืม
โห เกือบไปแล้ว ฉันดีใจที่หมดเวลาของซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
อืม
อืม อร่อย
อ๋อ อืม อืม
ยังมีคนอยากเล่นเป็นฮีโร่อีกนะ
ฮ่าฮ่า